เช็คดวงรายปักษ์วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ราศีตุล การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้จะได้รับงานที่ชอบหรือไม่ถนัดเข้ามาทำ อยู่ๆคุณอาจจะต้องถูกยัดบางอย่างที่เข้ามาในมือคุณโดยที่ไม่ค่อยเต็มใจนัก อาจจะมีคนลาออกจากทีมไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ช่วงนี้คุณจะต้องตั้งรับกับหลายสิ่งหลายอย่าง หรือทำงานคนเดียวมากขึ้น การเงินในปักนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้มากกว่าเดิม เนื่องจากว่ารายจ่ายของคุณเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียว แต่นั่นก็เป็นรายจ่ายที่คุณรู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินไม่ทัน ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดในปักนี้ คุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาในทางออนไลน์ แต่ก็ต้องระมัดระวังว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วด้วย ส่วนคนที่มีคู่ ปักนี้อาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆ หรือเขาอาจจะมีความลับบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่ก็ได้ ให้คอยสังเกตดู ปัญหาเรื่องสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อกระดูกฟัน อาจจะมีปัญหาสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้